สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะครับ
สวัสดีให้มันสวยๆดีๆหน่อยสิครับ เดี๋ยวเดี๋ยวท่าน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 นี่ท่านท่านเตรียมนอนเหรอเนี่ย
ใช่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 
อ่ะ อ่ะเล่า
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ก็
อ่ะโอเควันนี้มาเรื่องอะไรอ่ะ
มาด้วยเรื่องเพลงที่มีลูกมีหลานเป็นสิบเพลงนะครับผมซึ่ง
ทำทำไมเกิดอะไรขึ้นทำทำไมเขาลูกดก
ก็ไม่รู้เหมือนกันครับผมก็เพลงนี้จริงๆเป็นเพลงโบราณนะฮะไม่ปรากฏปีที่ ไม่ไม่ปรากฏผู้แต่งไม่ปรากฏผู้แต่งด้วยนะฮะแล้วก็ ไม่รู้ว่าปีไหนนะครับผมจากข้อมูลที่ท่านแม่ไปหามานะฮะก็คือเพลงนี้เอาไว้เล่นตอนก่อนที่พระ จะขึ้น อาสนะนะครับประมาณนั้นนะครับก่อนจะพระขึ้นสวดอะไรประมาณนั้นนะครับ
อ่ะก็สรุปละ อ่ะฮะ
ก็สรุปก็คือมันเป็นเพลงที่
ใช่หรือเปล่าลองค้น
เก่ามากๆนะครับผม
ลองลองค้นลองค้นเขาชื่อเพลงอะไร
ก็ ก็เพลงนี้นะฮะก็ชื่อเพลงสร้อยสนตัดนั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้เราก็จะนำตัวอย่างนะฮะว่ามีลูกข่ายเพลงที่พอจะรู้จักอยู่สามเพลงนะครับผมแล้วก็เป่าได้อยู่แค่สองเพลงนะก็คือมีเพลงส่วนเกินอย่าลืมตัวแล้วก็กินรีเล่นน้ำนะครับผมซึ่งกินรีเล่นน้ำกับอย่าลืมตัวเราเล่น อ่า อย่าลืมตัวจะเล่นจะเล่นวันนี้แต่กินรีเล่นน้ำอะเล่นไปแล้วนะครับผม
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ว่าว่า
ลืมตาพูดหน่อยท่านทำไมวันนี้ง่วงจังตาปิดเลย
ก็มันง่วงอ่ะก็ตอนนี้
เอออย่าอย่าชวนอย่าชวนท่านผู้ชมหลับอ่ะอ่ะ
สิบโมง ก็สิบโมงมันง่วงอ่ะก็นะครับผมก็ มีอยู่สองเพลงนี้นะครับผมที่ เราพอจะเล่นเป็นนะฮะซึ่งก็ด้วยความที่ว่ามันเป็นเพลงที่คล้ายคลึงกันเดี๋ยวท่านผู้ชมก็จะไม่เชื่อเอานะฮะก็วันนี้ก็เลยจะนำอ่าทั้งสองเพลงนี้นะครับผมมา mix เข้าหากันนะครับผมไม่ใช่ mix เข้าหากันอย่างนั้นก็คือแบบจะเอา
อ่าครับ
beat หนึ่ง เพลงต้นฉบับและเพลงอีกเพลงหนึ่งมาใส่ปั๊บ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 สลับมั่วกันไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็ นั่นแหละครับผม
คือให้ ให้สรุปว่าก็คือว่าให้ท่านผู้ชม
รู้ว่าสรุปมันเป็น beat เดียวกันจริงๆนะแค่สลับนิดหน่อย
เป็นเพลง เป็นเพลงเดียวกันสลับโน้ตกัน
ใช่แค่สลับโน้ตนิดนึงแล้วก็ปรับโน้ตนิดหน่อยให้แต่ละสำเนียงนะครับผมซึ่งจริงๆเราคีย์หลักของมันคือสำเนียงของแต่ละเพลงนะครับผมอย่าง
นิดนึง อืม
สองเพลงที่ปุณจะนำมา exam วันนี้ก็คืออย่าลืมตัวซึ่งเป็นทางลูกทุ่งจ๋าๆกับเพลงกินรีเล่นน้ำที่ไปทางลูกกรุงนะครับผมซึ่งเดี๋ยวปุณก็จะเป่าให้ฟังแล้วก็สลับกันนะครับ สลับเบียดกันแล้วก็สลับเมียกันนะครับผมจะดูว่ามันจะออกมาเละขนาดไหนแล้วก็จนถึงตอนนี้ท่านผู้ชมโปรดสังเกตด้านล่างใต้ description นะครับผมปุณมีใส่โน้ตเพลง อ่าอย่าลืมตัวไว้ให้แล้วนะครับผมแต่เป็นโน้ตฉบับแกะมั่วนะ นะครับผมก็โอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะโอเค
อ้าว แล้ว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 เขาจะไปเป่ากันได้จริงหรือ
เดี๋ยวเราฟังก่อนเดี๋ยวจะรู้ว่ามันเป่าได้จริงขนาดไหนนะครับโอเคไปลองฟังได้เลยครับ นะครับผมก็ในบีทแรกนี้นะฮะเดี๋ยวปุณจะทดลองด้วยเพลง เอ่ออันนี้ปุ้นจะเป่าแบบเป่าธรรมดาก่อนนะครับผมก็คือจะให้ดูว่า ไอตัวต้นฉบับของเพลงอ่า อย่าลืมตัวนะครับผมแบบไม่มีบีทจะเป็นยังไงก่อนนะฮะเสร็จแล้วเดี๋ยวปุ้นจะเป่ากินรีเล่นน้ำแบบไม่มีบีทด้วยเช่นกันนะครับผม พอเป่าสองอันนี้แบบไม่มีบีทปุ๊บ เดี๋ยวปุ้นจะเริ่มใส่บีทเข้ามาให้ละใส่บีทเสร็จแล้วสลับบีทเล่นสลับบีทเล่นกันจะได้รู้ว่ามันออกมาประมาณไหน
อ่ะ
นะครับผม อันนี้นะครับผมคือบีทของเพลงอ่าอันนี้ในรูปแบบเพลงของอย่าลืมตัวนะฮะ ซึ่งโอเคในเมื่อเพลงอย่าลืมตัวมันประมาณนี้แล้ว เราจะลองเป่าเป่าเพลงอ่ากินรีเล่นน้ำดูนะครับ มาดูกันว่ามันแตกต่างกันขนาดไหน นะครับผมเห็นไหมว่าอ่ะมันออกมาแทบจะใกล้เคียงกันเลยนะฮะ
อ่าแต่แต่น้องปุณลืมไปอย่างหนึ่งหรือเปล่า
ว้าวว้าวว้าว
คือคนที่เคยเห็นกินนารีเล่นน้ำที่น้องปุณเป่าน่าจะเป็นเฉพาะเพื่อนทางเฟซเพราะเรายังไม่เคยเอามาลงใน YouTube กันเลย
ครับผมก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะใส่บีทนะฮะแต่ว่าในเมื่อเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปเพราะฉะนั้นเดี๋ยวปุณจะเป่าให้อย่างละรอบอย่างละรอบอย่างละรอบในแต่ละบีทแล้วกันนะ
อ่ะ
สี่รอบ
อือฮึ
จากตรงนี้รวมรวมตรงนี้ก็หกรอบนะครับผมก็ ฟังกันให้
คือเพลงเดียว
ฟังกันให้หลอนไปเลยนะฮะก็โอเคป่ะไปฟังกันเลยครับ นะครับผมก็นั่นนะฮะคือตัวอย่างของเพลง อย่าลืมตัวนั่นเองนะครับผมซึ่งใครอยากฟังเพลงเต็มนะฮะไปติดตามช่องอนาลินลินนะครับผมที่ปุณได้ทิ้งช่องไว้ให้ท้ายคลิปแทบทุกคลิปเลยนะฮะ ไปติดตามตรงช่องนั้นได้นะครับผมจะมีโลโก้ช่องปุณอยู่แล้วก็ช่องคุณลุงของปุณอยู่นะครับผมก็ กดตรงนั้นได้เลยนะฮะแล้วกดตามตุ๊กไปด้วยนะครับผม โอเคในเมื่อเราเป่าเพลงนี้มาแล้วเราจะทดลองเป่าเพลง อ่ากินรีเล่นน้ำดูนะครับผมในบีทนี้นะฮะ
ในบีทนี่คือหมายความว่าในดนตรีของอย่าลืมตัว
ใช่ครับผมโอเคมาลองดูกันนะฮะ โอเคนะครับผม เราทดลองไปแล้วเห็นไหมมันแทบจะ fit in พอดีเลยนะครับผม โอเคต่อไปไหนๆเราก็มาเพลงอ่า อย่าลืมตัวหมดแล้ว เราจะไปลองเพลง อย่าลืมตัวใน beat ของเพลงกินรีเล่นน้ำดูบ้างครับ ไปเลย โอเคนะครับผมนั่นก็คือตัวอย่างนะฮะว่าเออถ้าเกิดว่าสมมติว่าเรานำเพลงเพลงเดียวกันไปเป่าในเพลงนี้นะฮะก็คือนำเพลง อย่าลืมตัวเข้าไปเป่าในเพลง กินรีเล่นน้ำนะครับผมเมื่อกี้มันจะมี beat ทำให้สับสนนิดหน่อยนะครับผมเพราะฉะนั้นมันก็จะมีมั่วๆนิดนึงนะแต่ว่า ในเมื่อไหนๆแล้วก็ไหนๆแล้วเราก็เชื่อว่าใน Facebook นะครับผมน่าจะมีคนฟังไปแล้วล่ะกินรีเล่นน้ำแต่มันจะเป็นเวอร์ชันเวอร์ชันเก่าแล้วด้วยแต่ว่า ใน YouTube ก็น่าจะยังไม่ค่อยฟังกันนะครับผมโอเค งั้นเราก็จะเป่าเพลงกินรีเล่นน้ำฉบับเต็มไปให้ด้วยเป็นของแถมแล้วกันนะครับไปดูเลย ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเพลงกินรีเล่นน้ำฉบับเต็มนั่นเองนะฮะซึ่งก็จะมีความแตกต่างกับเพลงอย่าลืมตัวนิดๆหน่อยๆเห็นนะมันต่างกันแค่นิดเดียวจริงๆแค่สำเนียงแล้วก็ระยะนะครับผม
เดี๋ยวก่อนสิ่งที่ สิ่งที่ทำให้มันต่างกันคืออะไร
สำเนียงครับผมแล้วก็
สับ
จังจังหวะแล้วก็การสับเปลี่ยนตัวโน้ตแค่นิดเดียวฮะที่ทำให้แต่ละเพลงสลับเปลี่ยนอันออกมาในระยะสองเพลงนี้นะครับผม
ก็คือส่วนหนึ่งก็คือ ดนตรีมีเอฟเฟกต์ด้วยไหมคะ
มีเอฟเฟกต์มากครับผม
ก็คือดนตรีที่ออกเป็นทำนองลูกทุ่ง
และลูกกรุงสองทำนองนั่นเองนะฮะ
แต่จริงๆคือถ้าเกิดว่าเรามองดีๆก็คือโน้ต
โน้ตแทบจะเหมือนกันเลย
ถูกเกือบทุกตัว
นะครับผม เกือบทุกตัวเลยนะครับผมแล้วก็บางตัวจะมีการ adapt บวกลบกันขึ้นมานิดหน่อยๆนั่นเองนะฮะแค่นั้นเลย
อ่าฮะ
นะครับผม
อ่าฮะ
โอเคก็พอแค่นี้ดีกว่านะฮะคลิปน่าจะยาวพอสมควรแล้วโอเค ก็ปุนไปแล้วครับผมสวัสดีครับ